สบายดี สบายดีทุกคน มื้อนี้เข้าวเหนียวจะพาทุกคนมาเฮ็ดเอาะหลามຊີ້ນງົວໃສ່ຊະຄ່ານ ก่อนอื่นหมดเราก็นำเอาชะค่านนี้ไปขูดเอาเปลือกมันออกก่อน แล้วเราก็จะไปตัดให้มันเป็นชิ้นน้อยๆหรือว่าตอนน้อยๆ เพื่อสะดวกในการรับประทาน ต้นชะค่านนี้ก็คือว่ามีรสชาติที่ออกจะเป็นออกเผ็ดๆหน่อยหนึ่ง มันจะเป็นพืชตระกูลเดียวกับใบพลู ใบพลูที่ผู้เฒ่าผู้แก่เอามาเคี้ยวหมากเนาะ ต่างแต่ว่าเครือชะค่านจะเป็นเครือที่ใหญ่และก็ขึ้นอยู่ตามต้นไม้ใหญ่อยู่ในป่าดง ส่วนหลายจะหากินได้อยู่ที่ทางภาคเหนือของประเทศลาวเนาะ และกลายเป็นเอกลักษณ์เป็นอาหารท้องถิ่น เราไปเริ่มเฮ็ดพร้อมกันเลย ก่อนอื่นหมดเราก็เอาน้ำทอกใส่หม้อไว้ก่อนแล้วเราก็ต้มมะเขือ มีมะเผ็ด มีกระเทียมเนาะ เอาหัวสีไคลงไป ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง เรามาใจผักไว้ก่อนเพื่อรอท่าให้มะเขือเปื่อย ผักเราก็จะมีผักตำลึง มีผักฮาด มีหมากผักเพิก มีเห็ดสนุน มีมะเขือ และมีหมากปี ต่อไปเราก็เอาหนังที่เราซอยเป็นตอนน้อยๆลงไปต้มก่อน เพราะว่ามันจะนานเปื่อย และหลังจากนั้นเราก็ตักมะเขือ มีกระเทียมแล้วก็มะเผ็ดขึ้นมาตำหรือว่าบดให้ละเอียด หลังจากที่เราตำให้ละเอียดแล้ว เราก็ตักใส่หม้อลงไปคือเก่า ຫຼັງຈາກນັ້ນเราก็เอาชะค่านที่เราตัดเป็นชิ้นน้อยๆนี่ลงไปต้มเพื่อให้มันเปื่อย มันจะนานเปื่อยเนาะ เราจะใส่ลงไปก่อนหมู่ เราจะต้มมันไปใช้เวลาอยู่ประมาณ 3-4 นาที หลังจากนั้นเราก็ใส่ผักที่เรากะเกียมไว้นั้นลงไป เพื่อให้มันเปื่อยและก็สุกดี และจากนั้นเราก็เอาซี้นงัวที่เราย่างและตัดเป็นตอนเป็นชิ้นนั้นลงไป และต่อไปเราก็จะมาปรุงรสด้วย ผักนางตู่ ผักชี แล้วก็มีหอมบั่วใบ ตามด้วยเกลือ ผงนัว คนให้เข้ากัน มาฮอดนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว มันเป็นอาหารพื้นบ้านเนาะที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของหลวงพระบาง แล้วก็ทุกคนก็สามารถนำไปเฮ็ดตามได้เนาะ ขอขอบใจนำทุกๆคนที่เบิ่งจนจบคลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องข้าวเหนียวของพวกเราเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อๆไป ขอขอบใจ